สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เสนอช่วง รอยยิ้มแห่งความหวัง
สวัสดีค่ะ ด้วยความห่วงใยคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ โดยเฉพาะการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขจากส่วนกลาง และสุขภาพของคนในชุมชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงได้สนับสนุนงบประมาณ ให้กับโครงการเพิ่มห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐาน เพื่อรองรับการเพิ่มศักยภาพ การรักษาผ่าตัด ด้านประสาทศัลยศาสตร์ และกุมารศัลยศาสตร์ ให้แก่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรงพยาบาลปัตตานีมีฐานะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 335 เตียง โดยได้ให้บริการสุขภาพด้านการส่งเสริม ป้องกันโรค รักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสุขภาพให้แก่ประชาชนทุกเชื้อชาติ โดยไม่มีการแบ่งแยก โดยให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วม
โรงพยาบาลปัตตานีเราเป็นโรงพยาบาลใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีสถานการณ์ของความไม่สงบ เราต้องดูแลประชากร 600,000 คน เรามีห้องผ่าตัดในโรงพยาบาลเดิมมีอยู่ 6 ห้อง ซึ่งปีหนึ่งเราจะผ่าตัดประมาณ 12,000 ราย เรามีแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมประสาทผ่าตัดสมองมาเพิ่มนะครับ และแพทย์ผ่าตัดทางศัลยกรรมเด็กมาเพิ่มทำให้ห้องผ่าตัดที่เรามี 6 ห้องเกิดความแออัด เราจึงได้เปิดห้องผ่าตัดเพิ่ม 2 ห้องในปีนี้ แต่เรายังขาดอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือเครื่องดมยาสลบและเตียงผ่าตัด ในครั้งนี้เราได้รับความกรุณาจากสำนักงานสลากกินแบ่งที่ได้บริจาคเงินให้เราจำนวน 5,200,000 บาท เพื่อให้เราจัดซื้อเครื่องดมยาสลบจำนวน 2 เครื่อง และเตียงผ่าตัดจำนวน 1 เตียง ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งได้เอื้อเฟื้อและไม่ทอดทิ้งชาวใต้ในนามของโรงพยาบาลปัตตานี ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนชาว 3 จังหวัดภาคใต้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถดูแลพี่น้องประชาชนใน 3 จังหวัด ชายแดนใต้โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีได้ดียิ่งขึ้นขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกท่านค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือสังคมอย่างยั่งยืน กับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และขอขอบคุณโรงพยาบาลปัตตานีด้วยนะคะ ที่มอบโอกาสในการรักษาสุขภาพให้กับคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ให้ได้มีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ความสุขจากความหวังเพื่อสังคมไทย
สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทางโทร 1631 ทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับสร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮลิกซ์เอ็มโคเทีย Get the right start เพราะผิวของคุณไม่เหมือนใคร ความสวยต้องเริ่มอย่างถูกวิธี
คือเขาจะมีไงบางทีเห็นแบบในข่าวไฮโซอ้าย แบบว่าเอ๊ะมีกุ๊กกิ๊กอะไรตอนนี้กับ
เขาฮอตนะเขาฮอต
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนี้ต้องถามคุณแม่โดนยังไงฮะ จัดการยังไงบ้างฮะ
คุณแม่ก็จะวีนก่อน คือบางอย่างเนี่ยความเป็นผู้ชายพี่ไม่ว่าเมื่อถึงวัยของเขาพี่เข้าใจแต่หมายความว่าไอ้จะคบใครเนี่ยไอ้ก็ต้องดูลูกเข้ากับครอบครัวเราได้ไหมคุยภาษาเดียวกับพ่อกับแม่พี่น้องเราได้ไหมไอ้ต้องเลือกคนลูกไม่ใช่แบบนั่งแล้วเราเนี่ย ไม่ใช่นึกกับไปนู่นไปนี่มันไม่ใช่
รู้สึกผิดอะเหมือนอ้ายโดนลุมคนเดียว เปลี่ยนเป็นน้องเอ๋ยบ้างว่าเวลามีหนุ่มๆมาจีบพี่เอ๋ยอ้ายบีช่วยดูให้พี่เอ๋ยด้วยไหม
มีครับตอนพี่เอ๋ยไปอังกฤษใหม่ๆเนี่ย
พูดเหมือนนานมาก
ผมแสดงอาการเลยครับคือผมจะเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่ผมจะส่งสายตาใช่จ้องพี่เอ๋ยแล้วว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้มาผู้ชายคนนี้เราไม่ค่อยไว้ใจเราจ้องหน้าพี่สาวเราโอเคพี่เอ๋ยเขาเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเขาจะคิดกับทุกคนเป็นเพื่อนหมด พอเราจ้องสายตาเขา เขาคงงงว่าเราจ้องอะไรเราก็เลยหันไปจ้องผู้ชายแทน แต่ละคนเขาก็จะมีปัญหากับผมตลอด
นี่เขาห่วงกันและกันมากเลยนะ
กันเอง
แกดูแววแล้วเอ๋ยก็คงต้องอยู่คนเดียวอ้ายก็คงไม่ได้แต่งงานแล้ว
ไม่ถ้างั้นต้องถามว่าตอนนี้มีใครมาให้คุณแม่สกรีนบ้างหรือยังฮะ
ยังครับผมยังไม่รีบครับขอตั้งใจทำงาน
ตอบให้สาวๆเขาชื่นใจหรือว่าโสดไหม
โสดครับ ตอบได้เลยครับว่าโสด
สเปคสะใภ้พี่ติ๋วค่ะมีในใจไหมว่าต้องเป็นแบบไหนยังไง
คือพี่ไม่ตั้งสเปคแต่ทุกคนหมายถึงต้องเป็นคนดีอ่ะแล้วก็ถ้ามานั่นแล้วก็ต้องรู้จักทำมาหากิน ใช่ไหมคะคือพี่ไม่อยากจิ้มว่าก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้
นะอย่างนุ้ยเนี่ยอะไรนะได้รางวัลมารยาทดีทำมาหากิน
ถือพรหมจรรย์
ก็ต้องให้คุณแม่สกรีนดู
ผ่าน
คุณพ่อให้ผ่าน
พ่อให้ผ่านตรงถือพรหมจรรย์นี่ ครอบครัวนี้พออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วมีกิจกรรมครอบครัวอะไรที่ทำด้วยกันบ่อยๆบ้างไหมฮะ
ก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณพ่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยพวกเราก็จะไปแบบมีบ้านที่เขาใหญ่คุณพ่อก็จะไปเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้คุณพ่อไปเขาใหญ่นะลูกๆก็จะเป็นที่รู้กันแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ต้องเตรียมเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปกับคุณพ่อ
นะแล้วตอนนี้เนี่ยมีเวลาละไม่ต้องอยู่ในราชการเนี่ยนะคะที่พี่ติ๋วขอเอาไว้เรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยว
ปี ใหม่ที่จะถึงนี้ก็ plan ไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวกัน
ค่ะอันนี้สัญญาออกสื่อเลยนะคะพี่ติ๋ว
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
น้องเอ๋ยวันนี้มีอะไรที่อยากจะได้บอกคุณพ่อไหมคะ
กลับบ้านไวๆ กลับบ้านบ่อยๆคือเราก็เป็นห่วง
อย่าให้เอ๋ยต้องโทรไปบอกว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงก็คืออยากให้พักผ่อนแล้วก็ ไปเที่ยวบ่อยๆคืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือได้พักผ่อนเต็มที่
พี่ติ๋วมีอะไรที่เป็นห่วงพี่ออสแล้วก็อยากที่จะได้บอกพี่ออสไหมคะ
ถ้าเป็นห่วงเนี่ยมันห่วงตลอดแต่ถ้าบางอย่างเนี่ยพูดไปเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการที่เราบังคับหรืออะไรเงี้ยแต่อยากให้เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเพราะว่าเราก็แก่กันแล้วเหลือเวลาอีกน้อยมากไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันทีนี้ก็ยังห่วงไอ้สองตัวนี่อยู่ไงฮะเพราะฉะนั้นก็ให้เขารักษาสุขภาพการไปสังคมมากมันก็ดึก ใช่ไหมแล้วก็แกก็แบบใครไม่ไล่กลับแกก็ไม่กลับแกก็เกรงใจก็นั่งอยู่นั่นน่ะก็เลยแบบอยากให้เขา
เป็นคนขี้เกรงใจ
หรือแกตั้งใจก็ไม่ทราบ
ไปไหนถ้าไม่ไล่ไม่กลับ
แกเป็นอย่างเงี้ยบางทีนะไปด้วยกัน
ไม่หรอก
หยิกอย่างเงี้ย หยิกนี่คือกลับ เฮ้ยกลับเถอะเมียกูหยิกแล้ว เปล่าไม่ได้ลุกนะคะนั่งต่อ พี่ก็นั่ง
น่าจะตั้งใจแล้ว
ตั้งใจแล้วบางทีนะ
ติดลมติดลม
แกบอกเดี๋ยวอีกนิดเดียวจะตี 5จะได้ใส่บาตรโอ้ยเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะคือไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเกรงใจเราแต่เกรงใจเพื่อน
แต่พี่ติ๋วก็น่ารักนะพี่ติ๋วก็แบบว่าก็พยายามที่จะปรับตัวใน
อ้าวเธอนั่งได้ฉันก็นั่งได้
แต่คุณพ่อในขาห่อเลือดแล้วโดนหยิกทั้งคืน
อีกหนึ่งคนฮะผู้ใต้บังคับบัญชา มีอะไรจะบอกผู้บังคับบัญชาเราบ้างไหมฮะ
ก็ในวันนี้ที่คุณพ่อได้ถึงวาระเกษียณก็เห็นคุณพ่อทำงานมาทั้งชีวิตคุณพ่อเหนื่อยมาทั้งชีวิตเหนื่อยเพื่อ ครอบครัวพักผ่อนได้แล้วพ่อเดี๋ยวถึงตาพวกผมเหนื่อยกันเอง แต่พี่ในที่พี่เอ๋ยเป็นพี่สาวคนโตเขาต้องเหนื่อยกว่า ผมตามมาทีหลัง
นะได้คุยกับครอบครัวพุ่มพันธุ์ม่วงมา2 สัปดาห์นะคะต้องบอกว่าเวลาที่เราเห็นเนี่ยใครสักคนหนึ่งเวลาที่อยู่หน้าจออาจจะต้องมีหน้าที่มีหัวโขนอย่างพี่ออสเองอ่ะก็ต้องมีตำแหน่งหน้าที่แต่พอเวลาเรากลับเข้ามาในบ้านเราก็วางสิ่งเหล่านั้นไว้แล้วก็กลายมาเป็นคุณพ่อกลายมาเป็นสามีเราก็ได้เห็นในมุมที่แบบน่ารักนะได้คุยกันมา2 สัปดาห์เนี่ยเห็นว่าเป็นครอบครัวที่สนิทกันจริงๆ
วันนี้ก็ที่สุดเลยเพราะว่ามาถึงปุ๊บ อร่อยมากเลยฮะก๋วยเตี๋ยว
กี่ชามคะ
2 ชาม2 ชามแล้วพี่ติ๋วบอกแล้วว่าถ้าอร่อยไม่ต้องกลับมาแล้วเพราะจะไม่ทำให้กินอีกแล้ว
นะคือแบบเปิดบ้านให้เราแล้วก็ดูแลด้วยนะคะก็ซึ่งพี่ติ๋วเนี่ยปกติดูแลทุกคนในครอบครัวแบบนี้อยู่แล้วนี่ก็เป็นอีกบทบาทนะของคนที่เป็นหลังบ้านเป็นช้างเช้าหลังแต่ว่าบ้านนี้ช้างขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง นี่ก็เป็นความน่ารักนะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะและก็มีนี่เลยค่ะของที่ระลึกนะคะจากบีบีคลินิกนะมอบให้นะคะอ่ะอันนี้ให้น้องเอ๋ยไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
และแน่นอนนะคะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาด ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทีย ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบานไปกับบัตรออมสินเดบิตดอกไม้ประจำจังหวัดทาจิมะ ร้านอาหารญี่ปุ่นรสชาติต้นตำรับ สร้างสรรค์จากวัตถุดิบคุณภาพ ชั้น 8 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทีย
หมดเวลาของคุยยกบ้านในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์ 10:20 น.ทางททบ 5 ส่วนวันนี้นะคะกลับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับครอบครัวพุ่มพันธุ์ม่วงและลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกับรายการคุยยกบ้าน
ก็ในวันนี้ที่คุณพ่อได้ถึงวาระเกษียณก็เห็นคุณพ่อทำงานมาทั้งชีวิต คุณพ่อเหนื่อยมาทั้งชีวิตเหนื่อยเพื่อครอบครัวเพื่อผม ก็ พักผ่อนได้แล้วพ่อเดี๋ยวถึงตาพวกผมเหนื่อยกันเอง
ไม่เคยเปิดบ้านให้รายการไหนเลย
ไม่เปิดครับอันนี้คือบ้านที่ริวซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยไม่มีการเปิดเลย
ถ้าคุณเห็นได้ขนาดนั้นน่ะริวไม่มานั่งทำรายการให้เสียเวลาหรอก ริวไล่ตำรวจออกให้หมดเลยก็ได้